สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเปิดไฮไลท์การเล่นศึกราชาโซนบวกสิบสองให้ได้ชมกันนะ ก็จะเป็นชุดทีมของจิวยี่ combo กับเสี่ยวเกี้ยว แล้วก็พ่วงด้วยตัวพิษกาเซียงนะฮะ ซึ่งสามตัวนี้นะ ถ้าท่านดึงมาเข้ามือได้เนี่ยผมให้เปอร์เซ็นต์การชนะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่เหลือก็อยู่ที่การจัดวางตำแหน่งของท่านนะครับ ซึ่งสาม ซึ่งสามตัวที่ว่ามาเบื้องต้นเนี่ย คนก็นิยมเล่นในการเอาไปเล่นทีมจริงๆนะฮะ ทีมการเล่นจริงๆ เช่น การประลองในเซิร์ฟเอง การลงด่านหรือการประลองข้ามเซิร์ฟเนี่ย ก็จะนิยมเล่นทีมไฟผสมพิษนะ ซึ่งมันโกงมากนะฮะ damage จัดจ้านเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวจะมาเปิดไฮไลท์ให้ดูนะ ถ้าดึงสามตัวนี้เข้ามือได้เนี่ย จะเป็นยังไงนะ นี่ฮะ ก็ขอเกริ่นก่อนแล้วกันนะว่า ฝ่ายรุกนะฮะ ฝ่าย ผู้เล่นคนอื่นเนี่ย ก็จะเล่นทีม stun นะฮะ ก็จะเน้นตัว stun มา ส่วนทางผมเนี่ยพอดี ดึงจิวยี่เสี่ยวเกี้ยวกาเซียงเนี่ยมาเข้ามือได้นะ
สาวงามหอมหวน
เนี่ยฮะ เขามึนมาก็มีตัวของเสี่ยวเกี้ยวนะ คอยช่วยนะฮะ สองครั้งนะฮะ ครั้งแรกช่วย stun ไปแล้วนี่ก็มาช่วยเหน็บชาต่อนะ
ไฟเผาผลาญ
เสี่ยวเกี้ยวสองตัวนะ ช่วยได้ตัวละครั้งนะฮะ ต่อหนึ่งรอบนะ
ซุนฮกเหนือกลิ่น ศิลาสะเทือนฟ้า หมื่นกระบี่ซ่อน ตามลมจับเงา
นี่ฮะ คอมโบกันไปฮะ ทั้งพิษทั้งไฟฮะ เลือดลดหวบหวบ แล้วเวลาเสี่ยวเกี้ยวเขาออก skill เนี่ย มันจะทำให้ขุนพลง่อที่โทสะน้อยที่สุดเนี่ยมาออก skill ต่อทันทีเลยนะฮะ แล้วจิวยี่นี่หลังเขาใช้ skill เสร็จเนี่ยโทสะเขาก็เพิ่มสองนะ แล้วก็ได้เพิ่มจากเสี่ยวเกี้ยวเรื่อยๆนะฮะ ทำให้เขาแทบจะ skill ได้ตลอดเลยนะฮะ เนี่ยฮะ รัวๆเลยฮะ แป๊บเดียวเก็บได้เลยฮะ สอง turn เท่านั้นนะครับ ดันปล่อยเสี่ยวเกี้ยวหลุดมานะ ก็พอดีฮะ มาเข้าเซตกับจิวยี่นะ ก็พ่วงด้วยตัว สร้างพิษอีกนะฮะ กาเซียง แล้วก็มีตัวลีบองนะฮะ ก็หลังจากที่เกริ่นไปตอนแรกนะว่าเขาเล่นทีม stun ผมก็เอามา stun นะฮะ ลีบอง แต่ปรากฏว่าก็ ยังไม่ได้ทำงานเลยนะฮะ ตัว stun เขาเดี้ยงไปซะก่อนนะ เจอ skill ของจิวยี่รัวๆนะฮะ Damage ในเรื่อง damage skill ของจิวยี่เนี่ยผมให้อยู่ระดับปานกลางนะ ประมาณสองล้านห้ากว่าๆขึ้นไปนะ แต่ถ้าโดนเรื่อยๆ โดนทีๆเนี่ย มันก็แรงเอาเรื่องนะฮะ ก็ทำให้เนี่ยรวมกับ damage พิษอีกสอง turn นะรู้เรื่องเลยฮะ ก็เป็นตัวอย่างนะฮะที่ นำมาให้รับชมกันนะฮะว่า <laughs> เวลาเล่นนี่ระวังนะฮะ อย่าให้ เสี่ยวเกี้ยวนะฮะ หลุดมา combo กับจิวยี่นะ เปอร์เซ็นต์แพ้ของท่านอาจจะสูงนะฮะ ถ้าปล่อยให้ให้ฝ่ายตรงข้าม มีตัวอย่างนี้มาเล่นนะฮะ นี่ฮะ ให้ดูสถิติการเล่นเอ่อ รอบดึกเมื่อวานหน่อยนะฮะ รอบค่ำถึงดึกนะฮะ หนึ่งทุ่มถึง เอ่อหกโมงเย็นนะหกโมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับ เนี่ยฮะ มีชนะติดกันเจ็ดตานะ แรงก็ขึ้นมาหยกแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว เย็นนี้นะ ว่าจะมาลุยต่อนะครับ แล้วก็อาจจะมีไฮไลท์เด่นๆ ก็จะนำมาให้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะสำหรับผู้ที่แวะมารับชมนะครับ ขอบคุณครับ